สมาร์ทโฟนเรือธงใหม่ของ realme มาพร้อมกล้อง Ricoh และโมดูลกล้องที่สามารถเปลี่ยนได้ แต่คุณคิดว่ามันจะเป็นเกมเปลี่ยนแปลงใหม่ในโลกสมาร์ทโฟนหรือเปล่า วันนี้ realme ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงใหม่ล่าสุดของตน ซึ่งมาพร้อมคุณสมบัติที่น่าทึ่งและน่าสนใจมากมาย โดยเฉพาะกล้องหลังที่ร่วมพัฒนากับ Ricoh แบรนด์กล้องชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่น และโมดูลกล้องที่สามารถเปลี่ยนได้ ซึ่งเป็นครั้งแรกสำหรับแบรนด์ realme แต่ทำไมคุณสมบัติเหล่านี้ถึงสำคัญ กล้องหลังของ realme GT8 Pro ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้สามารถปรับรูปลักษณ์ของสมาร์ทโฟนตามต้องการได้อย่างง่ายดาย โดยใช้ระบบแม่เหล็ก เพื่อให้ติดตั้งโมดูลกล้องหลังได้อย่างรวดเร็ว และใช้สกรูทอร์กจำนวน สอง ตัวเพื่อยึดโมดูลและให้แน่นกับตัวเครื่องมีโมดูลให้เลือก สาม แบบได้แก่รูปทรงสี่เหลี่ยม ทรงกลมและสไตล์ที่คล้ายกับหุ่นยนต์ในหลากหลายสีสัน ซึ่งผู้ใช้สามารถเลือกซื้อเพิ่มเติมผ่านเว็บสโตร์อย่างเป็นทางการของแบรนด์ได้ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด realme ยังได้แชร์ไฟล์โมเดล สาม เอ็ม เอฟ ให้ผู้ใช้สามารถนำไปออกแบบและพิมพ์ สาม มิติโมดูล ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตามที่ต้องการได้ และเตรียมจัดการแข่งขันออกแบบสุดสร้างสรรค์ร่วมกับ MakerWorld แพลตฟอร์มออนไลน์เน้นแชร์ไอเดียสร้างสรรค์โมเดล สาม มิติ และการพิมพ์ สาม มิติ ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้ใช้สามารถสร้างความแตกต่างและเอกลักษณ์ให้กับสมาร์ทโฟนของตนเอง แต่คุณคิดว่ากล้องหลักของ GT8 Pro จะมีประสิทธิภาพแค่ไหน กล้องหลักของ GT8 Pro มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมเซ็นเซอร์ภาพขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ห้าสิบหก นิ้ว รูรับแสง เอฟ หนึ่ง แปด และความยาวโฟกัสเทียบเท่าเซ็นเซอร์ Full Frame ของกล้อง Ricoh จี อาร์ ระยะ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร และ สี่สิบ มิลลิเมตร และสามารถเลือกโทนภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ricoh ได้ถึง ห้า แบบได้แก่ Positive Negative High Contrast Black White Standard และ Monochrome ซึ่งช่วยให้ภาพที่ถ่ายมีเอกลักษณ์และความสวยงามมากขึ้น และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบถ่ายภาพขยาย GT8 Pro มาพร้อมกล้องซูมแบบ periscope ความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล ซึ่งใช้ศักยภาพจากเซ็นเซอร์ภาพ Samsung ISOCELL เอช พี ห้า ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ห้าสิบหก นิ้ว พร้อมความยาวโฟกัสเทียบเท่าระยะ หกสิบห้า มิลลิเมตร ซูมแบบไม่เสียความละเอียด Optical Zoom ได้ สาม เท่า ซูมดิจิทัลเลนส์ Lossless Zoom ได้ สิบสอง เท่า และระบบกันภาพสั่น โอ ไอ เอส Optical Image Stabilization แบบ สอง แกน แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมด GT8 Pro ยังมีสเปคอื่น ๆ ที่น่าสนใจเช่นแผงหน้าจอ AMOLED ความละเอียด คิว เอช ดี สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล ขนาด หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว รองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด สี่พัน นิต เซ็นเซอร์แกะลายนิ้วมือใต้แผงหน้าจอ ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Elite Gen ห้า เวอร์ชัน Extreme Edition ความเร็วในการประมวลผลสูงสุด สี่จุดหกศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ชิป อาร์ หนึ่ง เสริมการประมวลผลกราฟิก แรม แอน พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ความจุสูงสุด สิบหก จี บี Storage ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง ความจุสูงสุด หนึ่ง ที บี แบตเตอรี่ความจุ เจ็ดพัน เอ็ม เอ เอช รองรับการชาร์จไฟเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ดับเบิลยู ชาร์จไฟเร็ว ห้าสิบ ดับเบิลยู ตัว เค เรื่องบาง แปดจุดสอง มม ซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการ realme ยู ไอ เจ็ด ที่พัฒนาบนพื้นฐานของระบบ Android สิบหก และมาตรฐานกันน้ำและฝุ่น ไอ พี หกสิบหก ไอ พี หกสิบแปด ไอ พี หกสิบเก้า และสุดท้าย realme ได้เปิดให้จอง จี ที แปด Pro ที่ประเทศจีนแล้ววันนี้ โดยมีสีตัวเครื่องให้เลือก สาม เวอร์ชัน ได้แก่สีขาว สีเขียว และสีฟ้าพร้อมราคาที่เริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท คุณคิดว่า realme GT8 Pro จะเป็นสมาร์ทโฟนที่เปลี่ยนแปลงเกมในโลกสมาร์ทโฟนหรือเปล่า ขอให้แสดงความคิดเห็นลงในการแสดงความคิดเห็น